สวัสดีครับเพื่อนๆพรสงค์ชวนชมพระ ครับสวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ติดตามชม พระพรสงฆ์นะครับที่วันนี้หายไปสามวันนะครับ เอ่อสองสามสี่สองเพราะว่า ฝนตกหนักเนี่ยขึ้นมาแล้ว ทำท่าแล้ว ฝนลงไม่แปะแปะแปะ ตรงที่ผมถ่ายภาพก็คือนอกกระชาน ฝนตกมาก็ ทำอะไรไม่ได้น้ำกระเด็นเปียก <laughs> ขออภัยทุกวันเลยทุกเช้าเลยนะครับสามวันขอโทษขออภัยเพื่อนๆวันนี้ก็เลย ครับขึ้นมาแล้ววันนี้ฝนไม่ตกเช้านะ ตกเย็นนะทุกวันเลย แล้วก็ขอบคุณมากๆพี่ๆนะครับ ที่ดูกันมาตลอดแล้วก็โทรก็ถามถ่ายกันว่าเป็นไรยังไงไม่ได้เป็นไรหรอกครับ ฝนตกเฉยๆ ก็เลยไม่ได้ขึ้นมานะครับวันนี้ก็เลย นำพระมาให้ชมกัน ขอบคุณคุณพี่สมนึกนะครับอยู่จังหวัดนนทบุรีเขาบอกว่าโอ้โหนนทบุรีฝนตกเยอะนะ แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำนะผมดูแล้วนะครับ ในโทรทัศน์ กรมอุตุเขาบอกว่าเขื่อนต่างๆยังรับน้ำได้อีกเยอะไม่ต้องกลัว จะเป็นเขื่อนเจ้าพระยาเขื่อนชัยนาทเขื่อนต่างๆและทุกหมดอะนะครับถ้าฝนตกกระจายแบบนี้ไม่ต้องกลัว เขารับน้ำไว้ได้สบายนะครับไม่ต้องกลัวน้ำที่จะท่วมแต่จะตรงที่อยู่น้ำท่วมอยู่ด้านล่างที่ท่วมทุกปีก็ต้องนะครับอย่างว่าแหละ จัดปลั๊กไฟเก็บของที่หนักขึ้นไว้ขึ้นก่อนที่จะให้นั่นเพราะว่า มันไม่แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกิดกับการ พายุมันอยู่หลายลูกก็อาจจะท่วมแต่พ้นเดือนเนี้ยภายในเดือนกันยาเนี่ยทำไมมีพายุก็ปลอดภัยนะครับเพื่อนๆพี่น้อง เสียงอาจจะแหบแห้งไปบ้างเพราะว่า เนี่ยจะเป็นไข้หวัดซะแล้วแต่ไม่เป็นอ่ะ หลวงพ่อคุ้มครอง หายจากไข้หวัด เลยมาชมพระกันนะครับ วันนี้ก็ ที่ห้าเนาะวันจันทร์ทำงานปกติตามสบายขอบคุณผู้มีพระคุณนะครับที่มา อุดหนุน ให้พรสงฆ์ช่วยเลี้ยงมะเอ่อเลี้ยงสุนัขจรจัดนะครับ มีหลายท่านเลยนะนู่นนะอยู่ทาง จังหวัดชลบุรีได้รับพระแล้วนะครับทำบุญมาหลายพันอยู่ นะครับขอบคุณมากน้องบอกโอ้พระสวยมากที่ให้ไปขอบคุณมากนะครับแล้วอีกท่านหนึ่งอยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ชื่อเอ่อ พี่นุ่นนะครับขอบคุณมากได้พระไป เขาส่งรูปให้ดูด้วยว่าพระสวยๆให้ผมให้ทุกคนแหละครับที่ทักทายมานะครับที่ต้องการ จะนำพระไปบูชาไปคล้องคอ หรือจะทำ จะไปให้ใครอะไรก็ว่าไปเถอะครับอันนี้แล้วแต่ ท่านได้ไปแล้วก็แล้วกันไปนะครับ อันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับที่ผมนำปัจจัยวันนี้ซื้อยา ซื้อยากระยุงซื้อยาให้หมากินนะครับซื้ออาหารเมื่อวานมาแล้วซื้อไปแล้วสิบกระสอบขอบพระคุณมากนะครับ แต่วันนี้จะซื้อข้าวสาร ผสมอีกสักสองกระสอบสามกระสอบนะ ให้เลี้ยงสุนัขจรจัดแต่แปลกนะผมไปเลี้ยงสุนัขเนี่ยสุนัขไม่เปียกนะ ผมไปบางทีไปตอนใกล้ๆฝนจะตกปลอกปลแรกแต่หมานี่ออกมากินข้าวพอกินข้าวเสร็จเราขี่รถกลับไปหาหลังไปชั่วโมงไม่เจอหมาเลยทักตัวเดียว ใส่จะรู้ว่าฝนตกเข้าที่ ตามหญ้าคงหญ้าคาหมกมุ่นตามตัวตาม เข้าอยู่ตามกุดตามหาที่หลบฝนเขารู้เลยนะครับ นกก็เหมือนกันนกนก นกก็ โยนข้าวไปรีบกินกินกินก็ไปเบิดเลยไม่มาเลยอ้าว วันนี้ให้ชมพระ ที่ท่านยังไม่เคยชมก็แล้วกันนะครับเป็นพระสวยๆถูกใจก็โบกมือทักทายนะครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หก เช้าทำบุญตักบาตรเสร็จข้าวถ้วยแกงถ้วยขนมถ้วยทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธขอถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้พบพระศรีอาในอนาคตการนี้เถิดแล้วก็กรวดน้ำนะ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงมารดาบิดาครูอาจารย์ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิดสาธุสาธุสาธุนะ ก็วางเราไปหลังจากนั้นเราก็ ขอบคุณพี่สมนึกที่อยู่นนทบุรีแจ้งมาว่าฝนนนทบุรีก็น่าเป็นห่วงไม่ต้องห่วงแล้วครับพี่ สบายใจได้ ทำบุญเลี้ยงหมาด้วยทำบุญใส่บาตรด้วย ฝากให้ผมช่วยทำบุญด้วยพี่สมนึกนะนนทบุรี บอกผมชอบพี่พรสงฆ์คุย รู้เรื่องต่างๆดี ครับคุยเรื่องจริงครับตามประสบการณ์ ที่เราสะสมเอาไว้ สามสิบกว่าปี เก็บไว้ความรู้สึกที่เราเก็บเอาไว้แล้วก็มาบรรยายให้เพื่อนฝูงได้รับฟังกันนะครับเรื่องน้ำท่วมก็มีเรื่องบูชาพระกราบพระไหว้พระงานกฐินนี่ใกล้งานกฐินโอ้พูดถึงกฐิน พี่วุฒินู่น จังหวัดพิษณุโลกขี่รถมาบ้านผมเดี๋ยววันนี้จะเข้าบ้านผมอีก อ่าดูด้านหน้าแล้วดูด้านหลังด้วยนะเดี๋ยวจะมาตำหนิพรสงฆ์ว่าโอ้ข้างหลังไม่ได้ดูเลย ครับต้องขอโทษขออภัยกันเพื่อนๆไม่เป็นไรแล้วครับ ไม่ดูไม่ซื้อไม่หาไม่เช่ากันไม่ว่ากันอะไรกันเลย นะครับก็ถือว่าเราเป็นเพื่อนกันนะคุยกันดีกว่าสนุกสนาน นะเฮฮาก็ทักทายมาคอมเมนต์กันมาทักคุยกันไปนะครับ ดีกว่าเราไม่มีเพื่อนนะ มีเพื่อนก็ทำให้เราคลายเครียดคลายเหงาก็ได้นะครับ อ่าเนี่ยองค์แรกนะองค์นี้นะบอกก่อนเอา ผ่านผ่านผ่าน รู้สึกจะเป็นพระบางขุนพรหมไงนะนะเอาใครทักมาก่อนได้ก่อนอ้าวดูองค์ที่สอง เอาเลยนะครับแหมองค์นี้ไม่เคยให้ใครชมเลยใช่ไหม ตลับใหม่เนี่ยตลับเนี้ย เนี่ยอ้าว ดูกันไปนะครับเนี่ย หมดแล้วก็หมดนะ จะว่าก่อนนะเขามากันได้กันไปเยอะนะ พี่พี่วุฒินู่น มาจากพิโลกเอากล้วยหอมมากวากผมด้วยมะนาวด้วยบอกพี่พรสงฆ์แหมกล้วยหอมพี่แนะนำให้ปลูกกล้วยหอมที่จังเลย นะเดี๋ยวใกล้ตรุษจีนก็ไหว้กล้วยหอมอะไรกล้วยหอมนะ ของดีทั้งนั้นแหละครับกล้วยก็มากวากมาเช้าผมตัดไปครึ่งหวีใส่บาตรทำบุญมาให้พี่วุฒิด้วย นะถวายให้ เดี๋ยววันนี้จะมาเข้าบ้านบอกชอบพระปกโพ เขาได้ไปสององค์แล้วนะมาซื้อเครื่องกฐินไปเป็นหมื่นนะ แถมยังมาบูชาพระอีกเออเดี๋ยวคนมีน้ำใจ มันไม่ได้คิดอะไรมากมาช่วยพี่พรสงฆ์เลี้ยงสุนัขเขาว่างั้นขอบพระคุณมากนะพี่วุฒินะให้เจริญเจริญกับครอบครัวจงเจริญเจริญนะมาจากพิโลกนะไม่ธรรมดานะขี่รถ <laughs> หลายชั่วโมงอ่ะมาเข้าเอาเครื่องกฐินบ้านผมอ่ะ เอาบาตรผ้าไตรทุกอย่างเลยเอาหมดเลยหมดไปเป็นหมื่นนะ ก็แถมยังบูชาพระอีก นี่แหละ เขาไม่ได้คิดอะไรเลยเขาบอก ซื้อร้านอื่นก็ได้แต่ไม่เป็นไรซื้อร้านพรสงฆ์ยังช่วยพรสงฆ์เลี้ยงสุนัขด้วย ขอบพระคุณท่านมากนะครับสุนัขจรจัด โอ้เดี๋ยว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 กลางเดือนก่อนเนี้ยผมจะลงลงรูปสุนัขขออนุญาตเพื่อนๆนะก่อนจะจบรายการผมจะลงให้ดูรูปสุนัขที่ผมไปเลี้ยงนะวันวันละรูปละรูปนะขออนุญาตกันนะถ้าเกิดเตรียมจะดูก่อนว่าคำคอมเมนต์มาเปล่าคอมเมนต์คอมเมนต์มาว่าดีก็จะจะลงทำไมคอมเมนต์ว่าไม่ดีผมก็จะไม่ลงแต่สมเด็จพุทธจารย์โตนี่เขารักหมานะ เออครั้งหนึ่งนะผม ประวัติที่ท่าน เขาเล่าให้ฟังเขาดูว่า เออรัชกาลที่สี่เนี่ยนิมนต์เจ้าคุณสมเด็จพุทธจารย์โต นะเขาเรียกเจ้าคุณเออไปไป ไปเทศหน่อยสมเด็จพุทธจารย์โตเทศเก่ง อ่าไปเทศในวังทหารพระราชพานก็มาเชิญ เจ้าคุณสมเด็จไปหน่อยไปช่วย อ่าอ่าทางนู้นเขานิมนต์ไว้เนี่ยเขารถมารับแล้วเออไม่ใช่เรือรถที่เรือที่สมัยนั้นมาเรือเขาเรือมารับเนี่ยท่านเจ้าคุณสมเด็จพุทธจารย์โต อ่าพระองค์ท่าน เอ่อรัชกาลที่สี่นะพระองค์ชื่ออะไร พระองค์ท่านเก่งนะรัชกาลที่สี่เนี่ยสามารถ ดูดวงพยากรณ์อากรอากาศดาวเคราะห์ดาวฤกษ์อะไรได้หมดนะองค์นี้ไม่ใช่ธรรมดา พระมหากษัตริย์ไทยเราเนี่ย อ่า เนี่ยได้เวลาแล้วนะป่านนี้เข้าพิธีการแล้ว พระก็มารอสวดอยู่แปดองค์แล้วขาดเจ้าคุณจ้าเจ้าคุณไปเทศก่อนให้สมเด็จประเทศ จะเล่าให้ฟังนะเท็จจริงไม่รู้ฟังกันไปนะว่าอดีตเขาเล่ากันมาอันนี้ข้างหลังองค์ที่สองนะ นี่ข้างหลังข้างหลังองค์ที่สอง อากาศเป็นไงอากาศแปรเปลี่ยน ดูข้างหลังองค์ที่สองนะ ครับ ที่สองปกโพนะอ่าดูให้ดี เออ องค์ที่สอง ปกโพ เจ้าคุณสมเด็จก็เลย อ้าวนี่ปกโพนะผ่านไปแล้วนะองค์ที่สองนะแป๊บเดียวเท่านั้นเนี่ย จะเอาสักครึ่งชั่วโมงก็เกรงใจพวกเราเดี๋ยวไม่ดูกัน อ่าดูองค์ที่สาม องค์สามก็สวยนะพิมพ์แปลกๆอันนี้เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์ เนี่ยพิมพ์เชียงแสนอ่านะครับ เป็นพระ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เชียงแสนผมดูใน YouTube นะเขาว่ามานะจะมีสังกติใหญ่ไปพิมพ์เชียงแสนนะมีหงมีหูมี มีหน้ามีตาดีนะสวยดีนะครับไปใส่กรอบใคร เนื้อแก่งแข็งเป็นหินนะ ดูกันไปด้วยนะครับเนี่ยเอาเนี่ยนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่เท่ากรอบสมเด็จทั่วไปเลยนะ แต่เนื้อรับรอง เป็นหินอ่อนแน่นอนนะแต่ละองค์สมเด็จเขาเอาเจ้าคุณทหารก็มานิมนต์ เจ้าคุณบอกเออจะไปได้ยังไงล่ะเนี่ยนะ ท่านเจ้าคุณหมาเขานอนอยู่เนี่ยนะผ้าจีวรฉันนอนทับผ้าจีวรฉันอยู่นะ เจ้าคุณก็บอกมีผ้าอยู่ผืนเดียวท่านแกสโลแกนให้ทหารวังเฮ้ยต้องไปก่อนทหาร นิมนต์ พระเจ้าอยู่หัวลงมารอเลยอยู่แล้ว เออไปแล้วแล้วฉันตามไปสักพักหนึ่ง ให้เจ้าคุณก็นอนสักพักหนึ่งเจ้าคุณหมาเขานอนหลับอยู่เออ เออนี่เล่าเรื่องหมานะโอ้สมเด็จเขาเห็นหมานอนทับผ้าอยู่จะไปเรียกหมาตื่นเดี๋ยวมันกัดเอาสิ หรือยังไงก็ไม่รู้เนี่ยสมเด็จก็บอกเขาให้เขานอนก่อนเดี๋ยวฉันไปสักพักหนึ่ง เออเนี่ยเขาเขารักหมา เขาก็เลยสมเด็จพระจารย์โตนะอันนี้เรื่องจริงนะ เออเขานอนอยู่เนี่ยเนี่ยจะจะคุณหมาเขานอนอยู่นะอันนี้ก็ มีอีกองค์หนึ่งนะ เป็นเจ้าเจ้าคณะจังหวัด นะพระนครศรีอยุธยาเลยเขาเรียกเจ้าคุณหมาเลยองค์นี้ ไม่ธรรมดาเลย นะครับ เเจ้าคุณองค์นี้นะเป็นพระเจ้าจังหวัดด้วย พระนครศรีอยุธยาเลยละนี่ผมอยู่ใกล้ชิดเลย เนี่ยก็ก็นี่แหละเป็นหลวงตาธรรมดา เป็นวัดหลวงนะ ก็ออกบิณฑบาตเนี่ยเอาข้าวให้หมากิน ชื่อหลวงตาไวหลวงตาไวนะ มรณภาพไปแล้วนะ อันนี้นะตามที่พระเขาเล่าเล่ากันผมก็ฟัง ช่วงนั้นผมก็บวชอยู่เอาเป็นเจ้าผมก็บวชกับท่านนะเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บ้านผมเขตอำเภอวังน้อยท่านก็มาบวชให้ ท่านก็ จะคุณไวเออ เออ ก็ออกไปบิณฑบาต เอาข้าวเนี่ยเห็นหมาแม่ลูกอ่อนเป็นฝูงเลยนะ เอาข้าวกินทุกวันทุกวันเนี่ยหมาก็โตเนี่ยตั้งแต่ท้องกันไปใครมาทิ้งไว้ก็ไม่รู้กลางทางเนี่ยมันจะกินอะไรอ่ะ หมาหกเจ็ดตัวกับหมาลูกอ่อนเนี่ยอีแม่มันก็ เราพระออกบิณฑบาตผ่านไปเอ๊ะทำไง ก็เอาข้าวให้กินทุกวันแหละ ข้าวผสมปลาทูโยนกองวางไว้โยนปลาทูกองไว้ที่เขาใส่บาตรมานะ ยังไม่ทันถึงวัดเลย หมารอดซะแล้วกินข้าวก่อนหมากินข้าววัดแล้ว กินข้าวหลวงหลวงตาแล้วเนี่ย ไม่เอ่ยชื่อท่านก็ได้นะชื่อหลวงตานะ ทุกวันทุกวันเลยให้เอ่ยหมาก็กินไปวันหนึ่งนะนี่เรื่องจริงเลยนะมีเจ้าคณะ ภาคกรุงเทพเราเนี่ยขี่รถผ่านไป ขี่รถผ่านไป ไปเห็นหลวงตานี่กำลังนั่ง หลวงตารับบิณฑบาตเสร็จก็เดินมา เอาข้าวให้หมากิน นะ เอาข้าวให้หมาหมาลูกอ่อนเลยประมาณแปดเก้าตัวมั้งอีแม่มันก็นั่งมองอยู่ก็เอาข้าวกองกองไว้ แกก็หลวงเจ้าเจ้าคณะภาคนี่ก็ปวดท้องฉี่นะปวดท้องเยี่ยวโทษฮะปวดท้องฉี่เฮ้ยปวดท้องเว้ยแล้วก็อั้นไม่อยู่ว่าจะไปฉี่กลางถนนหนทางก็ไม่ได้เฮ้ยเลี้ยวเข้าไปวัดตรงนี้เฮ้ยวัดตรงนี้มีวัดอยู่นะเออก็ให้ลูกศิษย์ คนขับรถเลี้ยวเข้าไปก็เจอหลวงตากำลังเอาข้าวให้หมาห่างสักประมาณสามร้อยเมตรห่างจากวัดหลวงตาอะไร ทราบข่าวว่าเป็นหลวงตาผมไม่เอ่ยชื่อดีกว่านะ เออแต่เล่ากันหลวงตาองค์หนึ่งกันแล้วกันเฮ้ยชื่อหลวงตาวอกันแล้วกันเออเอาเฮ้ยหลวงตาวอเฮ้ย เอาข้าวให้หมากิน เออ นี่นามสมมตินะ พอหลังจากนั้นมาแล้วเอาละ เจ้าคุณเจ้าคณะภาคเขาก็เห็น ก็ไปถามสมภารว่าเฮ้ยหลวงตาที่ออกบิณฑบาตสายนั่นนะชื่อหลวงตาอะไรวะ เนี่ยถามเจ้าอาวาสหลวงตาอาวาสก็บอกนั่นแหละชื่อหลวงตานั่นหลวงตานี่ แกเอาข้าวให้หมากินทุกวันแหละเขาลือกันหมดเนี่ยชาวบ้านเขารู้เออ เออแกเมตตาดีเว้ยเอาข้าวให้หมาแม่ลูกอ่อนหมาอะไรก็ให้กินหมาแมวในวัดแกก็เลี้ยง นั่นไปเจอหมานอกวัดทำให้เสียชื่อเสียงวัดหมดแน่ว่าไปอย่างนั้นเลยเจ้าอาวาสว่าอย่างนั้นเลย อ้าวว่าอย่างนั้นเจ้าอาวาสบอกแม่ ไม่น่าทำเลยเลี้ยงในวัดก็พอแล้ว หลวงตาก็ยังไม่แก่เท่าไหร่สี่สิบกว่าห้าสิบนะมั้ง เอาเลยเว้ยเจ้านักภาคเขา นี่แหละเข้าไป ฉี่เสร็จอาบน้ำเสร็จเขาก็เข้าไปในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ไปทำธุระเสร็จกลับมา สักประมาณห้าเดือนได้ อ่ะ อันนี้องค์ที่สามนะเราแป๊บเดียว เหมือนเรื่องโกหกนะแต่ไม่ใช่โกหกนะเรื่องจริง นะแต่ สักประมาณห้าเดือนได้อันนี้องค์ที่สามดูข้างหลังนะ นี่อ้าวนี่ สวยนะ ชมดูครับ เนื้อเป็นหินอ่อนทุกองค์ นะอันนี้ก็เรียกเป็นพิมพ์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 พระเชียงแสนนะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เชียงแสน นะดูเอานะ จะเป็นหลวงวิจิตรหลวงวิจารณ์หลวงอะไรก็ไม่รู้หลวงศิษย์อะไรสร้างก็ไม่รู้นะ ผมไม่รู้อะรู้ว่าเอามาให้ชมกัน ขอบคุณอาจารย์เชนะพี่ๆโอ้ที่คุยกันทุกวัน อาจารย์เชแล้วก็พี่ๆที่ให้กำลังใจกันทุกๆคนนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจไม่ได้หายไปไหนแล้วครับฝนตกวันนี้ก็เกือบจะไม่เอาเลยแต่แดดไม่มีเลยเนี่ยมีแต่ ก้อนเมฆคลึ้มนะมันทั่วไปหมดนะไม่ต้องกลัวนะครับสบายใจได้ฝนตกทั่วทั่วกว้าเออถ้าตกยอมเยี่ยวเนี่ยแหมน่ากลัวจังนี่ตกทั่วกว้า แป๊บเดียวองค์ที่สามผ่านไปแล้ว พูดถึงหลวงตาวออ้าวหลวงตา ก็มีเจ้าคำสั่งมาเลยขอกลับไปวัด อันนี้องค์ที่เท่าไหร่นี่นี่นี่องค์ที่สี่นะดูให้ดีนะ เออ เอามาให้ชมกันแปลกๆนี่นี่นี่ก็เรียกว่าอะไรเนี่ย บัวตูมบัวตูมนะจะถึงยุคเปล่าไม่รู้นะ สวยนะ เอาความสวยไม่เป็นรองใครนะ เกศบัวตูมเอา ครับหลวงตาวอก็ ก็มีคำสั่งมาจากเจ้าคณะภาคมาถึงยังจังหวัดเนี่ยมาถึงเจ้าวาดวัดที่หลวงตาอยู่เนี่ยวัดอะไรผมจำไม่ได้เนี่ย นานมาแล้วนะสามสิบสี่สิบปีแล้วเนี่ยผมยังเด็กๆอยู่เลย นะเป็นหนุ่มๆตอนนั้นหนุ่ม เขาก็เล่าสู่กันฟังแล้วก็บวชเขาก็เล่าให้ฟังเอออย่างนั้นอย่างนี้หลวงตานี่เฮ้ยเนี่ยมันไปเลี้ยงชอบเลี้ยงหมาว่ะ เจ้าคณะภาคจุดแต่งตั้งตั้งให้อะไรให้ก็เออในที่สุด ก็มีคำสั่งจากจังหวัดมาอย่างวัดนี้ว่าให้หลวงตาองค์ที่เลี้ยงหมาเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ย ให้รับเลื่อน สมณศักดิ์เป็นพระครู เริ่มต้นกันเลยพระครูชั้นตรีเลยเขาว่างั้นนะ เป็นพระครูเลยก็ตกใจทางวัด วัดอะไรเกี่ยวอยุธยาเนี่ยติดอยู่กับปากจำ เอ๊ะจะทำยังไงนะ เขามีคำสั่งมาจังหวัดเนี่ยเขามาเลยสารมาจากเลขาจังหวัดมาเลยว่าเนี่ยให้องค์เนี้ย จากคณะภาคให้หลวงตาที่เลี้ยงหมาเนี่ยองค์เนี้ยหลวงตาอะไรไม่รู้เนี่ย ตาบอตาไหวอะไรเนี่ยเนี่ยทางเนี่ยให้เป็น พระครูชั้นตรี ท่านมีคุณงามความดีเพราะเลี้ยงสุนัขเนี่ย สุนัขจรจัดด้วยสุนัขในวัดด้วยแมวด้วยท่านชอบอย่างนั้นน่ะ คนชอบพระองค์ที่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 เป็นเจ้าหน้าภาคเขาก็ชอบหมาชอบแมวเหมือนกัน เออเขาก็บอกเออมีใจเมตตาสูงส่งเว้ย ดังตำหนิเจ้าวาดอีกว่าเออไปว่าพระท่านทำไม พระท่านก็เลี้ยงสุนัขก็ดีอยู่แล้วเลี้ยงแมวก็ดีอยู่แล้ว ที่พึ่ง สุดท้ายของของหมาแมวก็คือวัด ชาวบ้านเบื่อก็เอามาปล่อยวัดนะ แมวหมาอะไรทั้งหมดเนี่ยอย่าไปว่าหลวงตาท่านเลยท่านมีจิตเมตตาสูงส่ง นะ เสียสละเวลาจากการสวดมนต์สวดพรมาดูแลหมาดูแลแมวให้ทานอาหารจัด ก็ถูกแล้วอ่ะท่านก็พูดมาอย่างนั้นมีคำสั่งเนี่ย เนี่ยเหมือนกับเราอ่ะเราเนี่ย มาอยู่ที่วัด เจ้าคณะภาคว่าเราก็มาอยู่ที่วัด เนี่ย เนี่ยเราก็ไม่มี ข้าวแกงหุงกินที่ไหนก็ไปขอ บิณฑบาตญาติโยมใส่บาตรมาให้กินกัน นะข้าวถ้วยแกงถ้วยเนี่ย เนี่ย เราเหลือจากนั้นเราก็ให้ทานสัตว์ไปมันก็ดีอยู่แล้วนี่ แล้วก็จะมีเจ้าวาดอีก เจ้าวาดก็เลยหงอยเลยคราวนี้หลวงตาเป็นพระครูแล้วเจ้าวาดไม่ได้เป็นพระครูแล้ว <laughs> เจ้าวาดเป็นพระครูแล้วอ้าว อยู่ไม่ไม่กี่เดือนอีกอะมีคำสั่งมาอีกแล้ว ก็ถามเจ้าวาดว่าหลวงตาอย่างนั้นยังเลี้ยงหมาอยู่ไหมก็ยังเลี้ยงอยู่แหละครับ บอกให้แกหยุดแกไม่หยุดเออดีแล้วแกไม่ต้องหยุดให้แกหยุดหรอก ให้แกเลี้ยงไปเถอะ เออแกทำบุญทำทานทำกุศลเนี่ย ก็ดีแล้วอ่ะถ้าเจ้าวาดก็หัดทำซะบ้างระหว่างนั้นเลยท่านก็นภาคเขาว่างั้นเลย ท่านหัดทำซะบ้าง มีใจเมตตามั่ง ขับข้าวกับปลาได้มาก็ให้หมูให้หมาให้แมวให้นกให้อะไรมันกินเออ เออ มีคำสั่งมาเป็นเลยชั้นเอกเลยคราวนี้เอาแล้วเป็นพระครูชั้นเอกนี่องค์ที่สี่นะคุยไปจะจะจะจบเรื่อง <laughs> ไม่ได้เรื่องโกหกนะเรื่องจริง ผมยังหนุ่มๆแน่นๆอยู่ตอนนั้นผมก็จำผมก็บวชอยู่กับท่านนะ เออ เป็นพระครูชั้นนี่องค์ที่สี่แล้ว เมื่อกี้ชั้นชั้นตรีไปแล้วไม่ไม่ขีดไม่เดือนเป็นชั้นเอกเลยคนนี้เลื่อนจากชั้นโทไม่เอาแล้ว <laughs> เป็นชั้นเอกเลย พระครูเลย เขาเรียกเจ้าคุณหมาแหละเอาเนี้ยยังยังยังไม่เป็นเจ้าคุณเดี๋ยวจะจะจบแล้วจะเล่าความเป็นเจ้าคุณหมายังไง อันนี้ข้างหลังองค์ที่สี่นะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆเอาดูกันแป๊บเดียวเดี๋ยวให้ดูองค์ที่ห้า แม้แป๊บเดียวจะจบเรื่องแล้วใช่ไหม <laughs> นิทานพรสงฆ์ไม่ธรรมดา แต่ต้องขอบคุณลุงยอดนะถ่ายทอดความรู้ นิทานต่างๆให้ คนชมทั่วประเทศทั่วโลกนะอาจารย์ยอดมรณะ เสียชีวิตไปแล้วนะครับขอให้ดวงวิญญาณไปสู่สุข ผู้ผมที่ดีนะลุงยอดนะลุงพรสงฆ์เคารพนับถือมากฟังแกเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าเรื่องของอาจารย์ยอดให้ฟังมีหลายเรื่อง คนจะตายไปไปเกิดออกมาเป็นนู่นเป็นนี่นะอาจารย์ยอดแกเก่งนะ ฟังเขาเรื่องจริงทั้งนั้นนะเขามาเล่าให้ฟังนิทานนิทานแต่ที่พรสงฆ์นี่เรื่องจริง พระก็เลยดีดีองค์ที่อะไร ที่องค์ที่ที่ห้าแล้วนะแป๊บเดียวไหม เออ ผมตั้งใจว่าจะถ่ายแค่ยี่สิบนาทีเพื่อนๆบอกไอ้ยี่ห้าก็ได้เพราะพี่พรสงฆ์บอกหมูมันยาวไปขี้เกียจเล่านิทานมันเหนื่อย อ้าวมีคำสั่งให้เป็นพระองค์นี้ เป็นชั้นเอกเลยข้ามชั้นโทเลยทางวัดก็ฉลองฉลองคุณงามความดีก็คือทำบุญเมตตาให้เลี้ยงทุนัขเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงคนอะไรไม่รู้ มีคำสั่งมาอีกเปี้ยงเดียวเลยเลื่อนยศเป็น เจ้าคุณเลยนี่คราวนี้เลยเจ้าคุณเลย ชั้นตรีแล้ว ชั้นเอกชั้นโทไม่แล้วเป็นเจ้าคุณ อยู่มาไม่กี่ปีเป็นเจ้าคณะจังหวัดเลย เขายาเขาเจ้าคุณหมานี่อันนี้เรื่องจริงนะครับ คุณงามความดีแค่เลี้ยงสุนัขเท่านั้นเองเนี่ย นะแต่แกชอบเรียนหนังสือด้วย ชอบเรียนธรรมะเกี่ยวจบแล้วทำเอกทำโทจบมหาปริญญาผสมผสู่กันไป จนได้เป็นเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดเออเอาสิ อ่าผม ผมไม่อยากเล่าเลยแต่ผมพูดออกไปแล้วนะครับ สามสิบสี่สิบปีแล้วนะ เรื่องเนี้ยเจ้าคุณเป็นคณะจังหวัดจากการเลี้ยงสุนัขจรจัดข้างทางให้ข้าวหมาแม่ลูกอ่อนแล้วก็มาเลี้ยงหมาในวัดเลี้ยงแมวในวัด เนี่ยคำสั่งเป็นชั้นชั้นตรีข้ามชั้นโทเราเป็นชั้นเอกแต่พระครูนู่นเลื่อนอีกทีนู่น เป็นรองเจ้าคณะจังหวัดเลื่อนอีกทีโอ้โหจังหวัดเลยนะครับ สุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีนะครับฟันพรสงฆ์คุยก็ รู้มาก็เรามาเล่าสู่กันฟังว่าการจากเลี้ยงสุนัข ผมนะผมเรื่องคนอื่นจะทำไงผมไม่รู้แต่เรื่องที่ผมเลี้ยงผมผม ผมบอกให้เลยก็ได้ผมก็มีตำแหน่งใหญ่ในที่สุด ในจังหวัดปทุมเหมือนกันแต่ผมไม่บอกตำแหน่งอะไรใครมาบ้านผมก็จะรู้เลยนะครับเออ เขาจะรู้เลยโอ้โหพี่ประสงค์เป็นระดับนี้เอาลูกเป็นดิ ความคุณงามความดีนะครับแล้วก็มีพระเยอะด้วยให้ชมกันนะครับอ่าสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับจะทำการสิ่งใดขอประสบความสำเร็จมุ่งมั่นปรารถนานะครับคิดเงินแบมือซ้ายให้ได้เงินแบมือขวาให้ได้ทองนะครับพระอรหันต์ไรบ้านอย่าลืม นะครับเป็นพระที่บริสุทธิ์คือพระพ่อพระแม่นะครับและดูแลครอบครัวของเรา ครับสุดท้ายนี้ขอท่านโชคดีนะครับมีความสุขมากๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังยังไม่ได้ดูทีเดียวเดี๋ยวโดนตำหนิขอทุกท่านโชคดีนะครับ ทำการสิ่งใดประสบความสำเร็จมุ่งมั่นปรารถนากันทุกคนเลยนะครับ รวยๆด้วยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ จบ